ก่อนหน้านี้ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่าตัวเองมีตำแหน่งแล้วนะ ถือว่า
ใช่
โชคดีกว่าใครหลาย
ครับ อืม
ๆ คนนะคะ ที่มีคุณแม่ช่วยผลักดันให้ก้าวมาสู่การเป็นนักธุรกิจแบบนี้นะคะมาดูเรื่องของความสามารถของน้องตั๊กกันบ้างค่ะ
ครับ
น้องตั๊กเนี่ยปกติแล้วชอบทำกิจกรรมอะไรหรือว่ามีงานอดิเรกอะไรเป็นพิเศษคะ
งานอดิเรกเหรอคะถ้าไม่ดูหนังฟังเพลงก็จะไปช่วยคุณแม่สอนเด็กๆอะค่ะคือตอนนี้คุณแม่สอนอนุบาลอยู่
อืม
อ่า
ก็จะไปช่วยดูเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะช่วยแม่
อ๋อ เป็นคุณครูตั๊กด้วยนะฮะสอนอะไรให้กับเด็กๆครับ
เป็นครูพี่เลี้ยงค่ะ ก็บางทีก็ช่วยสอนแบบบางทีก็ระบายสีบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เออ
บางทีเราก็เอาความรู้ด้านดนตรีเนี่ยไปสอนน้องๆได้เหมือนกัน
อ่านี่คือความสามารถพิเศษของน้องตั๊กความรู้ด้านดนตรีที่ว่านี่คืออะไรคะ
อืม
ก็หลายอย่างอะค่ะพวกมีทั้งพื้นบ้านทั้งสากลอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆอย่าง
ครับ
เครื่องดนตรีที่เราชอบเล่น
รวมๆกัน
คืออะไรคะ
ชอบเล่นจริงๆคือโปงลางค่ะ
อืมทำไมถึงชอบโปงลางครับ
โปงลาง
คือ มีช่วงหนึ่งคือไปเรียนอยู่นาฏศิลป์ค่ะแล้วเราเรียนเอกโปงลางเพราะว่าเวลาฟังดูแล้วเนี่ยคือมันดูเหมือนกับแข็งแกร่งแต่ว่ามีความนุ่มนวลในตัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะเลย
ครับ
อ๋อ
ชอบ
นี่คือเสน่ห์ของโปงลางที่เราชอบ
ใช่
ค่ะ
นะครับ พี่ถามนิดนึงครับ ถ้าวันนี้น้องตั๊กไม่ได้เข้ามากับธุรกิจ Neo Life เนี่ย น้องตั๊กน่าจะทำอะไรอยู่
ตอนนี้เหรอคะก็คงจะ ยังเคว้งอยู่ค่ะไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าตั้งแต่เรียนจบมาก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะทำอะไรดี
ครับ
ก็ช่วยคุณแม่ดูแลน้องๆเด็กอนุบาลไปก่อน
ใช่
ถือว่า Neo Life ให้คำตอบหลายอย่างในชีวิตกับน้องตั๊กในขณะนี้นะครับพูดถึงเรื่องของการแสดงบ้างวันนี้เตรียมอะไรมาฮะ
อย่างนี้เป็นต้น อืม ค่ะ
เอ่อเป็นการบรรเลงพิณค่ะ
อ่า
อ๋อทำไมถึงเลือกที่จะเล่นพิณไม่เล่นกีตงกีตาร์
คือพิณเนี่ย วัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นค่ะคือแบบว่าเหมือนกับว่ามองข้ามไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
คืออยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสืบสานตรงนี้ต่อไปไม่อยากให้มันหายไปค่ะเพราะว่าเสียงพิณเนี่ยมีเสน่ห์มากๆ
อือหือ
เราเลือกเพลงอะไรมาเล่นคะ
เอาวันนี้มันเป็นลายโปงลางค่ะแล้วก็ต่อด้วยเต้ยพม่าค่ะ
โอ้โห นะฮะ
อืม
มาพูดคุยกับน้องตั๊กมากขนาดนี้ไปดูกันนะครับว่าความชอบของน้องตั๊กเนี่ยมันสามารถรังสรรค์ความไพเราะสุนทรียภาพด้านเพลงพื้นบ้านยังไงบ้างนะฮะกับน้องตั๊กนะฮะ เอ็น สามหกสอง ครับ ขอบคุณมากครับ น้องตั๊ก เอ็น สามหกสองฮะผมไม่น่าเชื่อนะฮะเป็นเด็กวัยรุ่นนะฮะสามารถทำได้ขนาดนี้ถือเก่งมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับน้องตั๊กได้นะครับด้วยการพิมพ์ N ตามด้วยหมายเลขสามหกสองครับและส่งมาที่
ค่ะ
สี่หกสี่เก้าแปดแปดแปด นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงหน้าน้องๆยังอยู่กับเราค่ะ เพื่อที่จะแนะนำตัวแล้วก็เรียกคะแนนโหวตจากคุณผู้ชมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
กับ Neo ที วี อ้าวขออภัยค่ะ Neo Star Project One ค่ะ
พี่โอสตาร์โปรเจก ต์วันสักครู่เดียวครับ
โอกาสเป็นของคุณกับการผลักดันสู่การเป็นดารา นักร้อง พิธีกร ผู้ประกาศข่าว และยังได้รับโอกาสผลักดันให้ก้าวสู่ตำแหน่งทางธุรกิจจนถึงประธานฝ่ายการตลาดของบริษัท Neo Life ในโครงการ NeoStar Project หนึ่ง มีความสามารถอะไรใส่ให้เต็มที่เพราะเวทีนี้เป็นของคุณ เปิดเวทีเฉพาะสมาชิก Neo Life ที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี สมัครด้วยตัวเองที่งานมอบเข็มเกียรติยศของบริษัท Neo Life เมืองทองธานี ครั้งที่ หนึ่ง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ครั้งที่ สอง ยี่สิบเก้า สิงหาคม และครั้งที่ สาม ยี่สิบหก กันยายน ผู้ชนะเลิศรับรางวัลมูลค่ารวมกว่าล้านบาท รถยนต์ Mazda สอง และเงินรางวัล สามแสน บาท รางวัลอื่นๆ มูลค่ารวมอีกกว่าล้านบาท พร้อมโอกาสในการเป็น brand ambassador ติดตามให้กำลังใจได้ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม Neo ที วี สยามธุรกิจ และ ดับเบิลยู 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 ดอท นีโอทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ร่วมโหวตได้โดยพิมพ์ N แล้วตามด้วยหมายเลขส่งมาที่ สี่หกสี่ เก้าแปดแปดแปด โอกาสแบบนี้ปล่อยให้หลุดมือได้ไง สนับสนุนโดย
Coffee สนับสนุนโดยธุรกิจกาแฟเพื่อสุขภาพ New Life Coffee
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
เข้าสู่ช่วงท้ายกันแล้วนะครับกับ NeoStar Project วันนี้พร้อมสานฝันให้กับน้องคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับบนเส้นทางของนักขายและแวดวงบันเทิงนะครับช่วงท้ายของรายการช่วงนี้มาทำความรู้จักกับน้องๆกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับขอคะแนนจากผู้ชมทางบ้านครับ
อ่าค่ะ เริ่มกันด้วยสองหนุ่มเลยค่ะ
ครับ
อ่าครับผม เอ็น สาม สี่ สี่ นะครับนายกิติศักดิ์ดำคำทาครับ
ผมนายอมรเทพแสงแก้วครับชื่อเล่นชื่อปอนครับมาจากจังหวัดปทุมธานีครับ
ครับ
อ่ะ
ขอคะแนนได้เลยฮะ
ก็ยังไงก็ขอให้ทางบ้านทุกคนนะครับที่เป็นให้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
อ่ะ
ครับเอ็นอะไรฮะ
เอ็น สามสี่สี่ ครับผม
ครับ
โอเค
ปวดคู่ได้คู่เลยนะฮะ
ค่ะ
อ่าเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ เอ็น สามสี่เก้า ค่ะ นางสาวอาภพรสุมลำค่ะ จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อย่าลืมช่วยโหวตด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมวรายุทธยิ้มละไมนะครับ เอ็น สามห้าศูนย์ ครับ จากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะพ่อแม่พี่น้องชาวเนวไลท์นะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันหนึ่งฤทัยจันทร์วงศ์ค่ะ ชื่อเล่นหนึ่งค่ะ เอ็น สามห้าเก้า ก็ขอช่วยเชียร์ช่วยโหวตกันด้วยนะคะ หากคุณพิมพ์ เอ็น สามห้าเก้า ส่งมา คุณก็อาจจะมี NeoStar คนใหม่มาประดับวงการขายตรงก็เป็นได้ค่ะ พิมพ์ เอ็น สามห้าเก้า
อืม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ นันนัทวรรณบุตรนะคะ เอ็น สามหกสอง ค่ะ รักใครชอบใครก็โหวตไปที่ เอ็น สามหกสอง นะคะ
อ่า
ใครโหวตไปที่ เอ็น สามหกสอง ขอให้รวยๆทุกคนค่ะ แล้วก็ขอให้สำเร็จในธุรกิจขายตรงที่ Neo Life ทุกคนค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่าละค่ะ
ขอบคุณครับเป็นกำลังใจกับน้องๆทุกคนได้นะคุณผู้ชมครับด้วยการพิมพ์เองนะครับ ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าประกวดครับแล้วส่งไปที่ สี่หกสี่ เก้าแปดแปดแปด นะครับ
ค่ะ และสำหรับน้องๆที่ชมรายการอยู่นะคะ อยากจะเข้ามาให้โอกาสกับตัวเองแล้วก็แสดงความสามารถแบบนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่า สอง รอบแรกก็สมัครไม่ทันนะคะเรายังคงเปิดโอกาสอยู่ค่ะ
ครับผม
ไปเจอกันได้นะคะวันพุธหน้า ยี่สิบหก กันยายนที่เมืองทองธานีฮเก้านะคะตั้งแต่
ครับ
เจ็ดโมงเช้าไปจนถึง สิบโมงเลยนะคะ
อืมครับ
มากันเลยค่ะ เรายินดีต้อนรับน้องๆที่มี
ยินดีต้อนรับนะครับ
ความสามารถหลากหลายด้านนะคะ และก่อนที่จากกันในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีอันประกอบไปด้วยบริษัท Neo Life International จำกัด
ครับ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ Neo Dan นะคะ หนังสือพิมพ์และนิตยสาร Reader Time หนังสือพิมพ์ The Power Network ค่ะ
ลงไปถึงนะครับขอขอบพระคุณครับหนังสือพิมพ์ In Marketing หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์นะครับรายการไร้กับลุกออนทัวร์ทางช่อง ห้า รายการรัชนี วี ไอ พี นะครับทางช่อง ห้า และรายการไร้กับลุกชวนคุยทางช่อง ห้า นะครับแล้วเรากลับมาติดตามบรรยากาศการประกวดและก็ความสามารถของน้องๆได้นะครับกับ NeoStar Project วันทุกวันที่นี่ Neo ที วี สยามธุรกิจนะครับตั้งแต่ หกโมงเย็นเป็นต้นไปหลังจากเคารพธงชาติจนถึงหนึ่งทุ่มแบบนี้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับเราสองคนพร้อมกับน้องๆทั้งหกท่านต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ